โอ้ ชุดสวยแต่มื้อนี้
ว้าย ลืมเอาขากล้องมาอยู่ สวัสดีค่ะ ช่องยายแก้วพาม่วนเด้อ คุณน่ะ อิ่มแล้ว จิ้มแข้วไปนำ หัวนักร้องมาแต่เช้าเบย โอ้ เอาเลย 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 บ่ให้เปลืองน้ำดอกอันนี้หั่น
ให้ตู้วางมา
กันตู้วางมาหั่นเปลืองแน่นอน เออ ยายแก้วนะบ่ บ่อันนั้นดอก
โอ้ย มันหลายคนมันก็ว่าซั่นล่ะ
สินั่งโอเค ยกไป ยกไป
สันตะโก ยะโสตะกัน
แขน เอายืน
อ้าว เดี๋ยวหนังคัดที่หนังนี่ล่ะ อันจะฟ้าวเอาวะ มันกัดโยพอแห้งเหรอ
เอาพวกยืนไป พวกเจ็บไปพุ้นละ
โอ้ มีอยู่ตัวล่ะ
เนี่ย ถ้าเขาออกจากกีบก่อนแม่ มัน
ฟ้าวเอาหลายเสียงหั่น
หัวทางนี้มันนั่ง
สู้กัน สู้กัน ผูกแขนยายทวด
ย่า VIP เด้อนี่ได้เซ็ตพร้อม
เบย หลานไผคอย เอาโลด เอาโลด
จ้า จะการอะไรที่โยม
อีเผิง มึงมาเบิ่งดูลูกไผ่ VIP นี่คือกูนี่ เออ ลูกไผ่ VIP นี่มึงมาเบิ่งดู
ดีแล้ว ดีแล้ว ดีแล้ว
แขกกับ VIP
เยี่ยมเลย หลานไผ่คอยเยี่ยมกูมู
บ่ดังหลายคนไทย นี่บ่ คนลงไลฟ์สดอยู่นี่ นี่ยังเว้าดังหลาย ไลฟ์สดอยู่ คนไลฟ์
บ่ได้ไลฟ์สด ลงยูทูบ ลงยูทูบ ช่องยายแก้วพาม่วน พี่น้องสังสรรค์กัน ผูกแขนให้คุณยาย
สิซอยจุเด้อบัดนี้
คุณยายมาแต่โรงพยาบาล
จุสิ สิไทย
โอ้ย กำไว้อยู่
หาว่าสั่นบ่
กำไว้ก็หาว่าสั่น กำไว้อยู่เฮ้ย ก็บ่เห็นเลย
เสื้อแขนกระมุ่นอันนี้หั่น
บ่เอาเงินเอาคำละ
ผู้มีก็ใส่ ผู้บ่มีก็บ่ใส่
เออ สามเธอแหละ คนหาอีนางนี่สิได้มาพูด
ก็บ่ได้มา เอาเงินมาพูดได้ล่ะ
บ่ เฮานี่แหละ บ่ มันมึงเอามาพูดกูคืนเด้อ กูบ่หมานเว้ย
มันยังสิหาเอาไม่บ่แห้ง บ่ได้
บ่
อ้าว อันนี้ของอภัยวัน ฝากมา
คำนางหมานเนี่ย
เอาฝาผูก ฝาผูก
แต่ค่อยพูดว่าสามรถแล้ว
ไปเยี่ยมกับลูกหลาน
แม่หมานบ่
ความทุกข์ความโศกโรคภัยหนี้ไป โศกไหนหั่น
เบ้ย
แต่โชคดีใส่ยายเอ้ย อยู่ดีมีแฮงเด้อ อายุมั่นขวัญ
เจ้าใจบุญคืออันพระเวสสันดร เธอได้รับพร 10 ประการคืออัน
เช้าเดียวก็ให้อยู่นี่ล่ะ
พระนางบุษดีบ่
เที่ยวไปหา
กำลังเห็นเว้าอยู่อันค่ำๆ นี่หั่น บ่ทันได้อันนั้น
เห็นเอาแหละ
แข็งแรงแล้วตัวเนาะยาย
กินข้าวต้ม
แข็งแรงแล้ว
ข้ออ้อสามว่า
ขยอกเอาดาวเอาเดือนเด้อบ่ ป๊าด เบิ่งผักแหน่ กะหล่ำเพิ่นกับป๊าด หมากม่วงก็พอหมากม่วง ของแม่ป้า สวนแม่ป้าอันนี้หั่น เพิ่นปลูกผักงามอยู่กลางบ้านเด้เดี๋ยวนี้ เบิ่งดู รอบๆขอบชิด แต่ว่าเพิ่นเฮ็ดงามงามเบิ่งนี่ โอ้ย เพิ่นก็ตัดเนี่ย แล้วเบิ่งหัวกะหล่ำ ปัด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  อ่อนซ้อน ในหัวนั้น <laughs> เอ้ย คือคักแท้เนาะ สุดยอดเลย ปาดมาเบิ่ง สวัสดีค่ะ ช่องยายแก้วพาม่วน มื้อนี้พามาเลาะสวนผัก สวนผัก จะแม่นเพิ่นปลูกงามปลูกคัก กะหล่ำปลี หัวบักใหญ่บักใหญ่เบิ่งดู ในทางพริกก็ได้ หอม คักคักคัก จะแม่นงามพุ้นนะ <laughs> สุดยอด สุดยอด ลูกหลานกันเตะฟุตบอล ม่วนกุ๊บอยู่ <laughs> เออ พุ้นน่ะ แล่นลัดเพิ่นก็ได้ อีย่าสะออนสวนผัก คุณย่า <laughs> ดึกเข้าไปย่างสวนผักคุณ
เก็บเอาของเล่นเร็ว
ดอกไม้สีแดงสวยๆ ค่ะ เบิ่งดอกไม้ข่อยกำลังงามพี่น้องเอ้ย มันงามคักซะ สีนี้ใบลายๆ นี่ก็ปักงามของเพิ่นอีกเด้เดี๋ยวนี้ โอ้โห ข่อยละอ่อนซ้อนนี่ ข่อยละอ่อนซ้อน มันงาม สีนี่ก็งาม กำลังออกดอก คุณยายตัดออก ก็เลยปงใหม่บัดนี้ อันนี้ก็ ป๊าด สุดยอด งามคักงามแน่พี่น้อง คักอีหลี คักอีหลี งามคักงามแน่ ดูนี่พี่น้อง <laughs> ขนาดว่าหล่นขนาดได้นี่ หล่นร่วงจนล่มเนาะช่วงนั้น มึงดูนี่ เต็มต้นอยู่เลยค่ะ ยังเยอะอยู่เลย แดงสุกเต็มต้นค่ะ เอาปันพี่น้องเบิ่ง <laughs> ทางพี้กะ ดูต้นมัน จักน้อยจักใหญ่ เต็มอยู่พุ้น ข้าวโพดฝักใหญ่ๆ ข้าวโพดหวานจ้า อันนี้นะ เม็ดสีเหลือง ฝักใหญ่ๆ ที่ต้มเมื่อคืนนี้ล่ะ <laughs> มา มาพี่น้องกินนำกัน แซ่บคือหยังนี่ แต่ว่าคุณยายกินต้องปาดซะก่อน เอามีดซอยซะก่อน ของฝากจากเขาค้อจ้า ลูกสาวเพิ่นไปเที่ยวเขาค้อ เพิ่นได้หมากอันนี้มาฝากคุณยาย มะขามหวาน แล้วก็หมอนไข่ แล้วก็หมากติงตบใหญ่ บ่จักชื่อมัน จำบ่ได้ เขาบอกอยู่แต่จำไม่ได้ <laughs> หมอนไข่ยังไม่สุกดีเลย เห็ดหอม เห็ดหอมนำ สุดยอด ของฝากจากลูกสาวจ้า เพิ่นไปเที่ยวเขาค้อ เพิ่นได้ผลไม้มาฝากค่ะ หมากติงตบใหญ่ก็มีพี่น้อง หมากติงตบใหญ่ พี่น้องเอ้ย เบิ่งกะทันแหน่ หมากกะทันคุณยายแก้ว สวัสดีค่ะ ช่องยายแก้วพาม่วนนะจ้า เอาหมากกะทันให้เบิ่ง ยังหลายอยู่จ้า หมากกะทันคุณยายทวดปลูกเอาไว้ คุณแม่ของคุณยาย คุณยายนี่แหละ คุณยายแก้วนี่แหละ ปลูกไว้ ตั้งแต่ปี 50 พุ้นละ คือ 2550 พุ้นละ ประมาณนั้นละ เราปลูกไว้ ให้ลูกให้หลานได้กิน จนปานนี้ล่ะ เบิ่งดูต้นมันพุ้น บ่ได้น้อยเด้ <laughs> คนกอดก็บ่อยากห่มพุ้นล่ะ อุ้ย ดกอีหลีเด้อพี่น้องพุ้นน่ะ ดกคักปีนี้บ่แมงนำ ปีแต่เก่าหั่นแมง มีแมง มีหนอน ปีนี้บ่มีหยัง ปลอดภัย สุดยอด ยังดกอยู่ ขนาดว่ามันล่มมื้อนั้นคุณยายเก็บไป โอ้ย คิดว่าได้เป็นหลายๆ คุอยู่ แต่ว่าคุณยายก็เก็บเอาแต่หมากสดๆ มันเนาะ น้อยนี่หั่นนะ คือมันหมดแล้วก็หมดเลยเด้ จักหน่อยนี่นะ ลองดู โอ้ย สุดยอด ล้นเต็ม ยาหันเหลือง สะเดากำลังออกดอก สะเดามัน สะเดาหวาน